สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่ตลาดน้ำวัดไทรนะครับ ผมนี่ศาลาหลวงพ่ออ๋อยนะครับ นี่ครับผมวัดไทรนะครับ ผมนี่ครับชุมชนตลาดน้ำวัดไทรนะครับ วันนี้ผมจะมาพามาดูนะครับ ผมเรือนของเจ้าพ่อเสือนะครับ ผมนี่ครับ ผมข้ามสะพานเล็กๆไปก็จะเห็นแล้วนะครับ สร้างในปีพศ 2577 เลยนะครับ ผม นี่ครับผมเรือนเจ้าพ่อเสือนะครับ เดี๋ยวนี่ครับผมเขาบูรณะแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับนี่ครับเมื่อก่อนท่านประทับอยู่ที่นี่นะครับ ผมทางเข้านะครับนี่เข้าไปดูนะครับ นี่ครับทางขึ้นนะครับโอ้แต่ใส่กรไว้นะครับ ผมขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ดูได้แต่ภายนอกครับผมอันนี้จะเป็นศาลนะครับมาดูใกล้ๆครับศาลนี่ครับศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ผมหลวงพ่อขุนเสือนะครับ หรือศาลเจ้าพ่อเสือครับข้างหลังน่าจะเป็นพันท้ายนรสิงห์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรือเก่านะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเรือเก่าครับ นี่ครับผมจะเป็นพวกเรือเก่านะครับดูได้เข้าได้หรือเปล่านะครับ น่าจะเข้าได้นะครับ โอ้ไม่ได้นะครับเขาคล้องไว้ครับไม่ให้เข้าครับเขาไม่ให้เข้าครับ เมื่อก่อนเข้าได้นะครับ ผมเขาไม่ให้เข้าครับกลัวคนไปทำอะไรนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ภายในวัดไทรครับ ถ้าใครผ่านมาก็มาไหว้ได้นะครับ ผมมาชมศาลาเก่านะครับ ผมนี่ครับสวยๆครับครับมาชมวิถีชุมชนตลาดน้ำนะครับ ผมเช้าๆจะมีของมาขายนะครับ ผมนี่แหละครับความสวยงามนะครับ ผมตามนี้ครับกลับครับ